สาหร่ายทั้งนั้นเลย เดี๋ยวอย่าเอาเขียดบัว ลงไปจัดการมันครับ ใบหลิวตีไม่ได้ เรียบร้อยสิครับเรียบร้อยสิครับแบบนี้โอ้โหบอกแล้ว มันหมายมันไม่เหมาะกับ มันไม่เหมาะกับไอ้ ใบหลิวนะครับพอเอา กบยางเขียดบัวลงไปเรียบร้อยแล้วไม้เดียวเลย อืออุ้ย เอาจะตกน้ำอีกแล้ว <laughs> อย่านะตัวที่สองนี่ตัวที่สามได้ โอเคปิดเกมจนได้นะครับ เขียดบัว มินิ ค่ายพี่กุ๊กนะครับโอเค กับช่อนไซส์สวยนะครับโอ้โห